ครับผมสวัสดีครับผมช่างเดชนะครับ วันนี้ก็มา อ่าเปลี่ยนประตูหน้าต่างนะครับ ของเดิมก็จะเป็นไม้นะครับแสงอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่ในตัวบ้านนะครับถ่ายข้างล่างอาจจะชัดกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็มาที่ถนนซอยอ้อมเกตนะครับ ตำบลบางพลับใช่ไหมเจ๊
บางพลับ
บางพลับหมู่บ้านลืม <laughs> ดีมาเริ่มกันแล้ว
ดิเอมเมอรัลด์การ์เด้น
<laughs> ก็ตัวนี้จะเป็นของเดิมก็เป็นไม้บานเปิดนะครับ ผมก็อ่าเป็นทำเป็นสองบานเลื่อนนะครับ ผมซ้ายขวาสลับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมุ้งก็หน้าต่างก็ เหมือนเดิมครับครอบไม้นะครับ ตัวนี้ครอบไม้นะครับ ลูกค้าสองบานเลื่อนสลับเหมือนกันครับ มีมุ้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมีสองชุดแล้วมีอีกสองห้องนอน เดี๋ยวให้ช่างภาพเขาไปถ่ายทำเลยนะครับ ตัวผมก็จะไม่ตามไปนะครับ ก็สไตล์เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมลงเฮียก็กดคอมเมนต์ให้ผมนะ
ได้
พรุ่งนี้รถเช็ดออกใช่ปะ
ให้ออกครับ ไปเอาใบแข็งมาลุงไปเอาใบแข็งให้